สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนเลยเนาะมื้อนี้พบกันกับสลาอีกแล้ว ตอนนี้สลากะมาเฮือนมาซ่านแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาได้แล้วและสำเร็จสำเร็จแล้วเนาะการลกมันอีหยังของสลาอยู่ท่าแตงเนาะทุกคนสลาก็เลยมาบ้าน มาบ้านมื้อวานนี้เนาะทุกคนเนาะ อยู่บ้านสลาอากาศก็บ่ได้หนาวตอนนี้ก็สลายังทันอาบน้ำเนาะทุกคนอากาศดีหลายแบบมันบ่หนาวอีหยังหั้นนะสิอาบน้ำดึกๆเนาะมันออกร้อนซ้ำเนาะอยู่บ้านสลา สลาขายมันก็ได้บ่หลายทุกคนได้แต่สองล้านกีบทุกคน <laughs> เงินบาทสลากะเว้าเว้าบ่ได้เนาะสลาไล่เงินบาทบ่เป็นเว้าแต่เงินกีบเฉพาะเนาะทุกคนเนาะ ทีนี้สลากะมาเฮือนมาซานของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสลาก็เลย สลองว่าซั่น <laughs> ซื้อปลาบ่หลายทุกคนตอนนี้ก็ซื้อปลามาปิ้งเนาะปิ้งหัวมันเพราะว่า นั่นครึ่งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะพยายามกินบ่หมดว่าซั่น นี่ก็คือตำหมักแตงของเรา เดี๋ยวเราสิกินกับข้าวเจ้าเราชิมก่อนทุกคนก็คือสิแซ่บอยู่เบิ่งหน้าตาก็คือสินัวว่าซั่น กินข้าวบิม ไปเลย มากินพร้อมข้าวเจ้าของเราเนาะ นี่ก็คือข้าวเจ้าสลาบ่ได้กินข้าวเหนียวมื้อนี้ สมาชิกก็สิหลาย นั่น <laughs> สมาชิกหายกัน <laughs> นี่ก็คือลูกสาว นั่งลงแม่ <laughs> ยาวมาเลย สละจะจานข้าวเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนสละก็ตักข้าวมากินแล้วเนาะสละสิจานข้าวเลยสละมากินจังซี่นะทุกคน อู้เผ็ดๆก็คือสิแซ่บสินัวอยู่เบิ่งหน้าตาก็คือสิดีอยู่เนาะทุกคน นี่ก็ปิ้งปลาของเราเนาะ สละปิ้งหัวมันเนาะทุกคน ปิ้งลายยันบ่หมดว่าซั่น โอ้ แซ่บๆเลย กินกับตำหมักแตงทุกคน ปลาก็ราคาปลาอยู่บ้านสลาก็ โลละสองพันทุกคน กินข้าวเลยเนาะ ฮ้อนๆทั้งเผ็ดสุดยอด อืม กรอบๆเลยสุดยอดความมันแซ่บเนาะ แซ่บนัวกว่ากว่าอะไรมาก อืม ตำมักแตง หยอดน้ำปลาแดกนิดนึงว่าซั่นอ๋อ บ่นึกแต่ทุกคนหลายขนาด อืม มากินจังซี่เนาะหั่นล่ะเนาะ เป็นหน้าตาจังซี่แต่ว่าสุดยอดเลยทุกคนเทิงเผ็ด แซ่บอีหลีว่าซั่น อืม กินปิ้งปลาพะน้ำเนาะเขาเอือบอย่างดี อืม มีกลาง <laughs> อืม มาเลยทุกคนเด้อพยายามกินข้าวมากินข้าวน้ำสลัดพร้อมกันเลย รับรองมื้อนี้อาหารแซ่บมาก อืม ลูกเท้าสิประมาณนี้ทุกคน มันหิวข้าวแล้ว เนื้อปลาของเรา ทาครบเครื่องเนาะทาใส่ เบิดทุกอย่างเลยเอือบใส่น้ำกัน ถ้ามีทำ สำหรับว่าสิแกงหน่อไม้เนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าไปซื้อ ใบยะนางเนาะ มันขาดตลาดว่าซั่นมันบ่มีเนาะใบยะนางอยู่ทางบ้านเนาะ ก็เลยเปลี่ยนซื้อปลามาปิ้งกับหมักแตงมาตำหมักแตงปิ้งปลาเลยเนาะ อืม เริ่มเผ็ดแล้ว อืม ออกฮ้อนแล้วทุกคนเผ็ดหลาย ปลาของเราก็สีไหม้นิดนึงเนาะ ตอนปิ้งสละลงเลยปิ้งปลาไฟไหม้ เริ่มเผ็ดแห้งทุกคนน้ำตาสิไหลแล้ว <laughs> มื้อนี้กินอย่างเดียวทุกคน กินข้าวแล้วจั่งสิอาบน้ำเนาะยังทันอาบน้ำกันตอนนี้ทุกคนเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็เลยมากินข้าวก่อน เพราะว่าทางนี้อากาศบ่หนาวเนาะก็เลยบ่ฟ้าวปานใด อืมหัวปลาของเราใหม่เนี่ยเนาะดันนะ <laughs> เพราะว่าเราลืมมาสั่งเราลืมแล้วปีนปลาปะเลยอืมเผ็ดหลายทุกคนโอ้ยเผ็ดห้ามทานได้กระจวยเลย นี่จะเบิ่งความเผ็ดความแดงทุกคน เบิ่งไหมเอาน้ำปลาแดกลงไป พร้อมกับปลาของเรา กินมาเบิดละทุกคนเลย เผ็ดหลายโอเคพี่น้องป้องป้ายมีสลัดก็จะกินเขาจากสองสามคำก็ตอนนี้เผ็ดแห้งนะบ่ไหว <laughs> ตำเผ็ดโพดทุกคน กินคำสุดท้ายพร้อมกับเนื้อปลาของเราอู้เนื้อดีเป็นดี นุ่มๆเลยโอเคเลย พี่น้องปองปายสำหรับมื้อนี้สลากะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้สลามาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปในต่อไปเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิขอตัวไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย